เอาละครับขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยครับผมวันนี้ก็มาอยู่กับผมนะครับผม Aikashi นั่นเองนะครับผมนะ วันนี้เนี่ยไม่พูดพร่ำทำเพลงครับนี่เรามารีวิวเจ้าตัวนี้ครับผมนี่นิลกาฬนะครับผม เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆเลยนะครับผมนะเข้ามาเมื่อวานนี้เองนะครับผม ดูฮะโอ้โหเอฟเฟกต์อะไรสวยงาม นะครับผม อ่า โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดู skill ของน้องกันดีกว่าว่าน้องทำอะไรได้บ้างนะครับผมนะ อ่า เรามาดูกันก่อนเอาครับเรามาดูทักษะเรียกใช้กันดีกว่านะผมนะทักษะเรียกใช้นี่น่าจะเป็น skill R นะครับผมนะชื่อทักษะก็คือกรงเล็บอสูรกายนะครับผม เขาบอกว่ากดใช้จะทำการตั้งท่าเตรียมพุ่งกระโจมเมื่อกดโจมตี จะทำการพุ่งออกไปในระยะแปดเมตร เมื่อโดนผู้รอดชีวิตจะทำความเสียหาย สามสิบหก หน่วย ความสามารถนี้สามารถใช้พังสิ่งของในฉากได้ และเมื่อใช้กับ โหมดไล่ล่านะ ใช้กับโหมดไล่ล่านะครับผมนะ ระยะการพุ่งก็จะเพิ่มขึ้นเป็น สิบ เมตรเองนะครับ สิบ เมตร โอ้โห ไกลอยู่นะ แล้วก็ต่อไปครับผมทักษะติดตัวเฉพาะนะครับผมนะ ชื่อทักษะครับผมสัมผัสหมาป่านะครับ ผู้รอดชีวิตจะทิ้งวงกลิ่นไว้ ยี่สิบ วินาทีนะครับผม เมื่อเก็บวงกลิ่นน่ะ นิลกาฬก็จะสามารถรู้ตำแหน่งล่าสุดของผู้รอดชีวิตคนนั้น สาม ครั้งนะครับผม วงกลิ่นจะเกิดขึ้น ต่อเมื่อผู้รอดชีวิตเนี่ย ตอบโต้กับสิ่งของภายในฉากนะครับผมนะ อือหือ อย่างนี้ รอดยากอยู่นะครับผม โอเค แล้วทักษะที่ผมจะเอาไปนี่ผมเป็นศาสตร์มืดนะครับผม ลด cooldown ของทักษะเรียกใช้ลง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ เอ่อ พอร์ไกด์นะครับผมนะ โอเค แล้วก็จะเป็นยังไงเนี่ย กับน้องนิลกาฬตัวนี้นะครับผมก็ ก่อนอื่น ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ช่อง Aikashi ก่อนนะครับผมนะ โอเค ถ้างั้น เราไปดูกันเลยนะครับผม let's go อ้าวเราเจอห้องแล้ว โอ้โห เจอตึงเลยนะเนี่ย คนจีน อือหือ มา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  สั่งเราตามนี้นะครับผม สกินยังไม่มี ของลูกแต่งเอาอะไรไปดีเออ <laughs> เราจะเป็นนิลกาฬแบบแว่นอย่างนี้จริงๆหรือ มาดีนี่ไง นิลกาฬแบบเข้าหมดบ้องแบว นี่แหละ โหสุดแล้ว เอาละ กดเลย พร้อม วันนี้นี่รายการจะไปบ้องแบลใส่คนในเกม ด้วยแสดงความรักด้วยการตะปบเล็บไปที่หลังนะครับ โอ้โห มา อ่า ด่านในเกมแบบเกมเพลย์ที่ทีมงานเขาไอ้นี่เลยนะเนี่ย ด่านนี้ไว้เลย เออ กดโปรโตไกด์พังไปก่อน อืม พังตรงไหนดีไปพังกรงดีกว่า พังตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้น่ารำคาญ ตรงนี้ด้วย ไอ้พวกรูเนี่ยพังให้หมดนะครับผมนะ อ้าว ไม่พัง เอ้ยช่วย ไม่เปิดกันเลย ไม่พังเฉย อะไรครับเนี่ย ผมบอกแล้วนะคุณพลาดแล้ว ได้แค่บ้านเล็กนะ อืม อือหือ มืออย่างไกล <laughs> มาดิครับ ก็มาดิครับ มาดิครับ ก็มาดิ อุ้ย อย่านะติม อุ้ย ดุยโดนขัด ไอ้เหี้ย ไม่นะ ไม่นะ โดนขัด โอ้โห แต่ไม่เป็นไรผมวิ่งไวอยู่ ติดตูด เออ กันแตกออก อุ้ย ตัวนี้โหดนะเนี่ย อืม นี่ครับ ท่าสังหาร โอ้ นี่ อุ้ย รับมือยากเลยเนี่ย ตัวเนี้ย ถือว่าโอเคเลยนะฮะ ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว อืม คนนี้ทำอะไรน่ะ อืมหืม ทำอะไร เฮ้ย โอ้โห ได้ดี อะไร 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 โดนแผลฟรีไปดิครับ เอ้า ดีบิง ว่าไง ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว มาเล่นกันก่อน ไปไหนแล้วนะ นายเนี่ย ฟุตฟิตฟุตฟิต อยู่ไหนอยู่ไหน เอาสีบิงก่อนก็ได้ไม่แคร์ โอ้โหย หุยหุยเดินติดเอาไปดักข้างหน้าแล้วกัน ทำอะไรนะซีบิง <laughs> อะไรเนี่ยเขาไม่หลบกันเลยอ่ะ หรือว่ามันอาจจะหลบได้ยากนะ ไม่แน่ ผมกลับไปเอาซีบิงดีกว่า ตายผมโอ้โหย ยังโหด แล้วก็กลับไป ไม่เอาติมก่อน ต้องกลับไปซ้ำเจนนะครับผม เออแล้วเจนอยู่ไหนน่ะ เจนเจน โอ้โห โดนหลอกอย่างนี้นินการไม่โอเค นิลการไม่โอเค นินการไม่โอเค อืมอืมอืม โอ้โหไม่โดนนะฮะ อุ้ยแต่ถ้าแบบเซอร์หลบดีๆก็เล่นยากอยู่นะเนี่ย พูดถึงนะเนี่ย ไม่ได้เลย ทำอะไรตีม เฮ้ยไม่โดนแย่แล้ว โอ้โห เกินไปนะ นายทำกับเราเกินไปแล้วนะทีม ดักหน้าก็ไม่โดนไม่นะ ไล่คนอื่นก่อนดีกว่าติมเล่นยากจริงๆอืม เอาใครก่อนดีเอาใครก่อนดีคนนี้พี่ประคำเอาคนนี้ก่อนแล้วกัน อืม ประคำก็ช่วยอะไรไม่ได้หรอก เฮ้ย โอ้โหกำลังแอคเลย อืม ผมว่าเจนน่าจะตายนะครับผม เฮ้ยวืด ไม่นะ อย่า อย่าหนีเรา อย่าหนีเรานะเจน ตายครับผม อือหือ อ่ะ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  เฮ้ย เอาคนนี้ก็ได้ ไม่สนใจ ยังไงก็โดดใช่หรือไม่ โอเค
ค่าดูตัวนี้ได้เงินเท่าไหร่เนี่ย
ตายไปเลยครับผม เออ ไม่รู้แล้ว ต้องเอาอ่อง ไม่ใช่อ่องออฟ เรียกผิดตลอด ตีมันน่ะเล่นยาก คนเนี้ย จริงๆ ไม่ไหวแล้วเนื้อ ไม่ไหวแล้วนะ ติม ไปไหน มานี่ก่อน ติมจะโดดอย่างนี้ไม่ได้แล้วติม อืม ไม่สนแล้วติม เอาออฟก่อน มาดิครับ มาเลย อะไรไว้เห็นนะ เห็นนะฮะ ไม่เหมือนในไลฟ์เมื่อวาน ไป โอ้โหย เอาก่อนหนึ่งที อยู่ไหนครับ อยู่ไหนครับคุณติม ไปไหนแล้ว ไปไหนแล้ว อืม แอบตู้ อืม ตรงนี้ก็ไม่มีว่ะ โอ้โห เขาต้องไปแอบแถวประมาณบ้านเล็กชัวร์เลย โอเค คุณรอผมแป๊บหนึ่งคุณติม
Two thousand years later.
เฮ้ยหายไปไหน เกินไป อยู่ไหนเนี่ย ทำไมหาไม่เจองง เอาแล้วเขาชุบได้แล้ว คืออะไร อย่านะติม ติมจะเรามีกับเราไม่ได้ ติมให้เราฆ่าเถอะ ขอร้อง โอ้โห ติมเขาจะเอาได้ น่าจะวันฮิตนะ อืม เบิร์กแตก จะไปไหน จะไปไหน ผมต้องเอาติมตายก่อน ไม่งั้นออฟมันรอดแน่ๆ ตายครับผม ตู้ไม่มีแล้วนะ ต้องหาออฟ ออฟน่าจะอยู่พิธีครับผม นั่นไง ผมว่าตานี้เก็บสี่ชัวร์ๆครับ นอนๆเลย อยู่ไหน อยู่ไหน เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เราได้ยังไงฮะ อืม เอ เค คิว ไป ไป อืม ควรรัวๆ เอาล่ะครับผม ก็เก็บสี่ไปที่ร้อยนะครับผม สำหรับน้องนิลกาฬตัวนี้นะครับผม อื้อหือ นี่ แม่ วันนี้ได้เนื้อคนทั้งสี่คนเลยนะผมนะ โอเคครับผม ถือว่าเป็นตัวที่เล่นแล้วมันอยู่นะครับผม แต่ต้อง เล็งนิดนึง skill R นะครับผม มันก็ไม่ได้ยากขนาดนั้น ก็ ก็ไม่ได้ง่ายนะครับผม อยู่ระดับกลางๆนะครับสำหรับสเปกเตอร์ตัวนี้ ก็โอ้โห สำหรับผม ผม ผมถือว่าโอเคเลยนะตัวเนี้ย อืม จริงๆ โอ้โห นะครับผม ก็จบไปแล้วนะครับผม สำหรับการรีวิวตัว นิลกาฬตัวนี้นะครับผม ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้เนี่ย ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม แล้วก็กดแชร์ กดกระดิ่งด้วยก็ดีนะผม นะฮะ กดให้ผมด้วยนะครับผม ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สำหรับวันนี้ก็ บ๊ายบายนะครับผม เจอกันครับ
I'm walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town.